ไงบ้างวันนี้น้องลูกเอฟกับน้องพี่วินมาร่วมงาน
ครับผมก็วันนี้ผมสองคนมาร่วมงาน OreoSpaceDunk ที่สยามสแควร์เอ่อสยามสแควร์วัน
ใช่ใช่ครับ
ครับผมก็ดีใจมากที่ร่วมงานกับทาง Oreo ครับผมก็เป็นงานใหญ่มากได้เจอแบบแฟนคลับแบบได้เจอพี่ๆก็ดีใจมากๆครับ
ใช่ใช่ ใช่แล้วคอนเซปต์เท่มากเพราะว่าด้วยชุดเนี่ยดูชุดเป็นอวกาศมาแล้วก็คอนเซปต์แบบว่า Oreo เนี่ยส่งขนมเนี่ยแหละไปอวกาศ ซึ่งแบบว่าคือใครจะคิดว่าเอาขนมส่งไปอวกาศเนาะแต่ว่า Oreo เล่นใหญ่มากก็คือส่งขนมไปแล้วก็ที่สำคัญคือรสชาติอร่อยมากครับอยากให้ทุกคนได้ลองมาก
ซึ่งโดยปกติเราชอบกินขนมแบบอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
จริงชอบกินขนมมากจริงๆเราทั้งคู่ชอบกินขนมมากแต่ว่าหลังๆมาพยายามกินน้อยลงเพราะว่า
ๆเพราะว่า มันเพลิน
เพราะมันอ้วน
มันเพลินไม่คือมันเพลินจริงๆเพราะว่า
ใช่
ไม่ว่าอ่ะคือ Oreo เนี่ยมันอยู่ชื่อทุกคนรู้อยู่แล้ว Oreo มันมาตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่แบบบิดชิมครีมจุ่มนมอะคือเป็น เป็นเป็น keyword ที่แบบว่าชัดมากๆตั้งแต่เด็กใช่
งานหน้าต้องพรีเซนเตอร์แล้วล่ะถ้าจำสโลแกนได้อย่าง
ก็เติบโตมาพร้อมกับ Oreo
บอกเลยว่าเกิดมาปุ๊บ Oreo อยู่ข้างๆเลย
ก็คือบิด
รับขวัญเหรอ
ตื่นมาปุ๊บก็บิดเลยชิมครีมจุ่มนม
บิดรถเอาเลยโอบิด
ถูกต้อง
อ่ะอย่างเมื่อกี้พิธีกรถามว่าสรุปเอสกินเองได้หรือต้องมีคนป้อนชอบแบบไหนมากกว่ากัน
เออ
ปกติก็กินเองนะ
แล้วถ้ามีคนป้อนอ่ะ
แล้ววันนี้แล้ววันนี้ต้องมีคนป้อนเหรอ
ก็มีคนป้อนก็ได้
แล้วมันจะอร่อยขึ้นไหม
เอ้ย
รสชาติมันจะแตกต่างไหมคะ
ถ้าเป็น Oreo Space Dunk อะยิ่งอร่อยขึ้น เพราะว่าไส้เป็นสีฟ้า
ไม่แล้ว อ่าแล้ว
มันก็จะอร่อยกว่าไส้สีขาว
แล้วถ้าผมป้อนปุ๊บมันจะหวานกว่าเดิมไหม
ลองให้พี่ป้อนบ้างไหมล่ะจะได้รู้
ทำไมมันจะรสชาติยังไง
ก็จะได้รู้ว่าหวานไหมไง
อ๋อ
แล้วเมื่อกี้ได้ลองชิมที่เขาป้อนแล้วเป็นยังไง
หวานไหม
หวานมาหวานมา
ก็จริงๆเออสีฟ้าเนี่ยหวานกว่าสีอื่นอยู่แล้วเพราะว่ามีกลิ่น fruity นะครับผมใช่ก็จะแบบตามคอนเซปต์ของความแบบ
อ่า
space อะไรอย่างนี้
อ่า
เวอร์ชันนี้มีกี่ลายอ่ะ
มีห้าลายครับผมใช่มี Rocket Helmet Telescope Stargaze แล้วก็ Shooting Star ครับ
อ่าแล้ว Shooting Star นี่คือยังไงครับ
เราชอบลายไหนชอบลายไหน
เป็น rare ของ rare มีแบบ
เป็น rare ใช่
หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่เขาผลิตออกมาถึงจะเป็นแบบลายที่มัน rare มันหายากใช่
และมีกิจกรรมมากมายที่สามารถสแกนได้ด้วย
เราอยากมีคนป้อนบ้างไหมอ่ะเมื่อกี้เราไม่ได้โดนป้อนนี่
นี่เราวกกลับมานี้ได้ไงเนี่ยตอนเนี้ย
เมื่อกี้มันถามไปแล้วถามคนเดียว
อ๋อ
เออไม่
เราก็คือเราอ่ะเป็นคนรักสบายอยู่แล้วเราก็อยากให้คนอื่นแบบว่าป้อนให้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ทำได้ไหมคะ
ก็แบบว่าใครป้อนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นพี่
ไม่ได้ คือถ้าป้อนก่อนจากพี่มันอาจจะหวานกว่าเดิมก็ได้ไง
แล้วพี่ลูกเอทำได้ไหมคะ
เออเออ
เออพี่ลูกเอ็นทำได้ไหมให้น้องลูกเอ็น
ถ้าถ้าบอกก็ทำให้ได้ตลอด
อ่า
อ่า
รู้สึกไงเราเป็นทุกอย่างให้เขาแล้วขับรถก็ขับขนาดป้อนเอโอยังต้องป้อน
ก็รู้สึกเออรู้สึกเป็นพ่อครับ
เออ
ไม่
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้แบบเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
อ่ะให้
เขาบอกว่าเขาไม่อยากเป็นพ่อ
ไม่ได้อยากเป็นอะไร
อะไรนะ
ไม่อยากเป็นพ่ออยากเป็นอะไร
ใครบอกไม่ได้เป็นพ่อ
บอกว่าเขาเขาบอกว่าเขาอยากเป็นพ่อเราอนุญาตไหม
อ๋อ อ๋ออยากเป็นพ่อแล้วเนี่ยอนุญาตอยู่แล้วเพราะว่าไปรับไปส่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ feel พ่อ feel พ่อ
อาฝากกิจกรรมก่อนก่อนไปเล่นน้ำเอาเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ฝากกิจกรรมมากเพราะว่าโอริโอเนี่ยสามารถซื้อได้แล้วทุกที่เลยครับก็ถ้าเจอก็สามารถซื้อได้แล้วก็มีกิจกรรมประมาณสองเดือนเนาะ
ใช่แคมเปญตั้งสองเดือนใช่ครับผมก็ลุ้นรับแบบของรางวัลมากมาย
สองเดือนใช่ ใช่แล้วก็
ถ้าครบสองเดือน
ใช่แล้วก็อย่าลืมเพราะว่าคนบางคนกินเนี่ยเราไม่รู้ว่าลายเนี่ยมันคือลาย special หรือเปล่ามันคือลาย
ต้องรู้
rare หรือเปล่าก็ต้องลองดูใช่มาดูกิจกรรมเยอะ
ถ้าสองเดือนจบไปแล้วอาจจะเจอเราหน้าซองพรีเซนต์
อ่าเอ้ยอันนี้ก็
ฝากไว้ฝากงาน
อันนี้
เออก็บอกลึกๆบอกลึกๆบอกลึก
ฝากงานใครสำหรับใครที่เดินผ่านไปผ่านมาก็สามารถเข้ามาแวะเวียนได้
ๆครับ ใช
อ่าถ้าได้วิลเลี่ยมเอสไปเราจะบิดให้ดูเลย
ก็ร้อนแค่ไหนก็ไม่ติด
อ่า
เออ
อ่ะ
เอาเอาเอาเรื่องไปทะเลก่อน
ไปไปไปภาคพื้นทะเลก่อน
เอาไปทะเล
พาเพื่อนทะเล
ที่ไม่กินขนมเยอะๆเพราะว่าอยากไป
ไปโชว์
ใช่คือเราต้องฟิตหุ่นไปทะเลด้วยแล้วก็ฟิตหุ่นขึ้น แอล แอล ด้วย
อ่า
ใช่
หุ่นในที่เห็นในภาพนี่คือสมบูรณ์แล้วใช่ไหมคะ
ก็จริงๆเรา เหมือนแบบเราก็พยายาม maintain ไปเรื่อยๆไม่ได้แบบว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องถ่ายวันนี้แล้วสิบวันงดอาหารอะไรเงี้ยเราก็แบบพยายามทำให้มันดูดีตลอดเวลา
อันนี้ไปอันนี้
เผื่อแบบต้องใช้โดยที่เราไม่รู้ตัว
อันนี้ทะเลมันไปทำอะไร
ทะเลไปจริงๆไปเรามีไปงานเราไปไปงานอีเวนต์ครับผมที่ที่ห้างใช่ครับแล้วก็เราก็อยู่ที่กันต่อเพราะว่าเราว่างแล้วก็เหมือนแบบอยากพักผ่อนด้วยอะไรเงี้ยอยู่กรุงเทพก็แบบ
ใช่
ทำงานเยอะอะไรเงี้ย
ใครถ่ายรูปแบบสวย
ไม่
ก็ผ่านการถ่ายครับ
ไปกันสองคนเหรอ
มีมีพี่โก้ด้วยใช่พี่โก้ไปด้วย
ก็ไปด้วยก็ไปด้วย
พี่โก้ไม่เห็นได้ในคลิปเลย
เออไม่อยู่ในคลิปเลยคลิปเลย
เพราะว่า เพราะว่าพวกมาจาก
ไม่พี่โก้เขาไม่ชอบไม่ชอบอยู่กับพวกผม
อ๋อ
เขาเขาแบบเป็น feel แบบติดอย่าอยู่คนเดียวแบบพวกเธอไปกันเลย
แล้วเราลำแค่นั้นคือพี่โก้ไหนในน้ำหรือว่า ไม่ใช่ในเรือเรือไม่ใช่สงสัยจริงๆอะ
ใช่เพราะว่าอะอย่างแบบเวลาตอนนอนเนี้ยเขาบอกว่าฉันไม่นอนกับพวกเธอพวกผมก็ไม่อยากนอนกับพี่โก้เพราะว่าพี่โก้เป็นแบบมูฟาซา
อ๋อคูวาซาคือ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือคือเราก็ชอบแบบเล่นเล่นกันปกติแต่ว่าที่แบบว่าไม่ได้ไม่อยากนอนด้วยกันเพราะว่าเขาอยากให้ผมนอนด้วยกันสองคน
ทำไมอ่ะ
เออชงเหรอ
ทำไมอ่ะ
ชงชงเสิร์ฟ
ตัวชงตัวชงเลย
เออ
ฮะ
หัวหน้าดอมเหรอ
หัวหน้าด้อมคนเนี้ย
แล้วรู้ยังแล้วรู้ยังว่าพี่โก้ไปนอนไหน
ไม่ใช่หรอก อะไรนะครับ
รู้ยังว่าพี่โก้ไปนอนไหน
ก็นอนห้องติดกันนี่แหละใช่แต่คือแบบคือถ้ามีพี่โก้นอนอยู่ห้องเดียวกันเราจะนอนไม่ค่อยหลับเหมือนเราเรานอนอยู่ริมทะเล
ไม่ใช่มันจะเป็น
มีคลื่นเหรอ แต่แต่ คุณคุณตอนทะเลก็เสิร์ฟเก่งเหมือนกันนะ
เพิ่มอะไรเหรอครับ
เสิร์ฟหุ่นเธอนั่นแหละ
เอาเสิร์ฟเสิร์ฟอุ่นเสิร์ฟอะไร
ก็ธรรมดาเราไปทะเลเราก็ต้องถอดเพราะว่าทะเลมันร้อนไง
เออ
ใช
ไม่แล้วแล้วช่วงแรกๆอ่ะ
่
คือแฟนคลับบอกว่าอะไรทวงคืนฉลามเอสเออเซอร์เลสักอย่าง
เออเออ
เออ
ทำจริงนั่นแหละคืออันนี้แหละเป็นจุดต้นตอเลยครับ
ก็คือเธอเอาไปปล่อยเอาฉลามไปปล่อย
เราจะหลับไปปล่อย
ไม่คือเขาอ่ะไม่รู้ว่าจริงๆกับผมเป็นคนถ่ายคลิปที่เอ้ยถ่ายรูปที่ผมแบบถอดเสื้อไม่ใช่ผมเขาถอดเสื้อใช่
อ๋อ
เออ
แล้วผมเป็นคนถ่ายเอง
พิรุธมีพิรุธ
แล้วเป็นไงบ้างน้องถ่ายให้เราเป็นไงบ้างเขาดีไหมให้กี่คะแนนในการถ่ายภาพช่างภาพ
เขาถ่ายทอดรูปร่างเราออกมาขนาดนั้น
นี่ว่านี่ชอบรูปมากนี่ก็ให้สิบเต็มสิบ
โอ้ย
ใช่เพราะว่าก็ทุกรูปที่ผมลงอ่ะเขาก็ถ่ายหมดแหละ
อ่า
ขณะที่เราเรายังบอกเขาถ่ายรูปไม่ดีอยู่
เอาแล้วก็มีพัฒนาการกันบ้าง
แล้วตอนถ่ายตอนถ่ายเขาบ่นไหม
เอาไปไปเล่นไปเล่น
อะไรนะครับ ก็ไม่บ่นนะเพราะว่า จะบ่นทำไมก็ เป็นคนเห็นรูปก่อนอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่แบบก็นี่บอกว่าถอดเสื้อมาถอดไหมถอดไหมก็เป็นคนไม่ถอดเองไง
วิลเลียมคะถ่ายยากไหมคะหามุมที่มันเลิศที่สุดอย่างนี้
ใช่
ไม่ยากเอาจริงไม่ยากเพราะว่าคือถ้าผมถ้าผมอะเวลาถ่ายรูปอะคือจะเป็นคนที่แบบหามุมค่อนข้างยากมากๆแต่ว่าพี่ก็คือไอ้นี่พูดตามตรงก็คือง่ายมากๆก็
อ่าเพราะ
ฮะ
เพราะอะไร
คืออันนี้ผมคิดเองนะผมรู้สึกว่าเขาเหมาะกับทะเล เป็นเขาเหมาะทะเลใช่เวลาแบบว่า background เป็นทะเลเป็นแบบพวกชายหาดก็จะเข้ากับเขามากๆใช่
เราโฟกัสตรงไหนตอนถ่าย
อุ้ย
อันนี้คำถามแปลกๆ
ก็ก็ก็โฟกัสตรงไหน
ไม่โฟกัส
คือเราต้องไม่เราต้องโฟกัสเอ่อหน้าชั้นหลังเบลอ
เออ
หน้านะครับหน้า
เอาไม่ได้แล้วเมื่อกี้วิลเลียมคิดว่าอะไรอ่ะ
เอ่อ
ที่เมื่อกี้ถามพี่ว่าคำถามไม่ดีวิลเลียมคิดว่าอะไร
เอ่อสร้อยข้อมือ
อ๋อ ต่ำจังเลย
เนาะ
ดูต่ำนิดนึง
หลายคนก็
เอ่อต่ำต่ำเอางั้นสร้อยคอครับ หมวกอะไรเงี้ยแว่น
ไม่ดูกล้ามเขาเลยเหรอไม่ดูกล้ามเขาเลยเหรอ
อะไรครับ อ๋อดูทุกวันอยู่แล้วครับ ชอบหน้าฝั่งนี้ชอบสุดๆมีมีมีแบ่งฝั่งนี้ไหมครับ
อ่ะวิลเลียมไปกันแล้วเอสจะถ่ายรูปให้เขาเป็นไงบ้างทำไม อุตส่าห์แซะเขาถอดเสื้อทำไมเขาถึงไม่ถอด
ไม่เพราะว่าผมอะถ่ายกล้องคือผมเอากล้องไปกล้องผมไม่มีรูปตัวเองเลยนะ กล้องผมมีแต่รูปวิลเลียม
อุ้ย
ใช่เพราะว่าผมอะแบบเออบางทีแบบก็อยากเปลี่ยน mood บ้างก็ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าวิลเลียมบอกว่าพี่ถ่ายให้หน่อยเอาก็ก็เลยไปถ่ายให้แหละเอาโทรศัพท์ไปบอกไม่เอากล้องพูดอย่างงี้เออเพราะว่าแบบปกติเขาถ่ายรูปเองก็จะใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายพออยู่กับผมก็จะมีรูปจากกล้องไงอะไรเงี้ยใช่
ใช่ใช่เพราะว่า คือต้องสังเกตว่าถ้าใน ไอ จี เนี่ยมีมีรูปแบบ กล้องเมื่อไหร่เนี่ยก็มาจากเขาอย่างเดียวเลย
แล้วแล้วโฟกัสตรงไหนของเขาตอนตอนถ่ายว่ามุมนี้มันดีหรือว่าโครงสร้างตรงนี้
มาด้วยกันเลยสองคนนี้มา
มาทั้งวันแล้วจ้า
ไม่เราก็เราก็โฟกัสให้มันแบบองค์ประกอบของภาพมันต้องแบบดีทั้งหมดอะไรอย่างงี้ใช่
อ่า
ส่วนไหนของเขาหน้ามองที่สุดในกล้อง
มาไอคนนี้ก็มาด้วยกันเหมือนกัน
ส่วนไหนของเขาหน้ามองที่สุด
อ่ะตอนถ่ายตอนถ่ายโฟกัสตรงไหนพี่เอสพี่เอส
พี่เอพี่เอมองตรงไหนโฟกัส
ก็จริงๆผมปกติผมก็มองหน้าอยู่แล้ว ใช่เพราะว่าแบบเขาแต่งตัวแบบติดแกรมอะใส่เชิ้ตใส่อะไรไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวเขาไม่รู้เหรอไปทะเลต้องอยู่ในน้ำ
อะไรนะครับ
เขาแต่งตัวใส่เชิ้ตใส่ไอ้แขนยาวใส่นู่นนี่นั่นขนาดนั้น
ก็ใช่ตอนเวลาถ่ายรูปเขาใส่ไงแต่ตอนเวลาไม่ถ่ายรูปก็
ไม่ใช่
ก็ไม่ได้เปิดเผยออกไปไง
มันมีมั้ยมันมีนะในกล้องเราอะในกล้องเรามีไหม
มีมีภาพลับไหมเออมีภาพลับไหม
ไม่ค่อยเห็นเหรอ
ในกล้องเรามีไหม
ภาพลับอ่ะ
ไม่ได้
เอ้ยทำไมอ่ะ
ดูคนเดียวเหรอ
อะไร
ทำไมห่วงเหรอ
ไม่ก็ถ่ายไว้ไม่กี่รูปไม่ต้องไม่ต้องลงดีกว่า
แป๊บนึงเมื่อกี้เธอบอกว่าทั้งกล้องเธอมีแต่รูปเขามันจะไปกี่รูปได้ยังไง
ไม่
หมายถึงว่ารูปถอดเสื้อมีไม่กี่รูป
เออ
ไม่เขาแอบถ่ายด้วยผมไม่เห็น
ใช
คือมันเป็นช่วง่ที่ผมอะกำลังเพิ่งลงลงจากน้ำแล้วก็กำลังล้างตัวพอดีผมถอดเสื้อ แล้วเขาก็แอบมา snap
พี่พี่ลูกเอสคิดว่ารูปนี้เราจะได้เห็นในโอกาสไหนเทศกาลไหนวันเกิดวันเนื่องวันใช้นิ้ววัน
ไม่มีโอกาส
เออ ไม่ไม่มีโอกาสได้ลงเลยเหรอ
เอา
ไม่มีโอกาสเลยเพราะว่าก็ถ่ายเก็บไว้เฉยๆ feel
โอ
เดี๋ยว้สิถ่ายเราก็อยากที่จะ
บางอย่างไม่จำเป็นต้องเปิดเผยทุกอย่างก็ได้
เออ
ไม่ใช่แต่ถ่ายแล้วมันก็จะต้องแบบเออ ให้คนอื่นได้ดูบ้างว่ามันสวยหรือเปล่าเราถ่ายรูปสวยหรือ
เออ เอาอย่างนี้
อ่ะไม่งั้นถามวิลเลียมวิลเลียมอนุมัติไหมถ้าเขาจะขอลง
เปล่า
คือแล้วแต่เขาครับ
เออเอาเอาอย่างนี้แล้วกันพวกพี่ไม่เห็นแต่ช่วยบรรยายให้พวกพี่จินตนาการได้ไหมลูก
นี่เนี่ยเขาแต่เขา
โอ้โห
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
มันหนักกว่าฉันอีก
ไม่
เออ
เออฝั่งโน้นอ่ะ
ก็ก็
ลองดูลองดู
ก็เป็น feel เหมือนผมถ่ายนั่นแหละ
อ่า
ใช่เพราะว่าผมอะเซตที่เปียกน้ำก็ยังไม่ลง
อ่า
ใช่เพราะว่าผมก็มีรูปที่ต้องลงแบบเซตที่แบบลงน้ำอีกอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าก็ถ่ายด้วยกันจริงๆคุณลงไปแล้วเซตนั้นอ่ะที่อยู่ท้ายเรือตอนพระอาทิตย์ตกใช่แต่ว่าผมก็มีรูปเซตนั้นที่เป็นกางเกงสีส้มอีกอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แล้วเซตที่ยังไม่ได้โชว์อะคะ
แล้วก็ จะมีเซตที่เขาอาบน้ำด้วย หมายถึงว่าก็ถ่ายรูปเขาอาบน้ำอะไรเงี้ยล้างล้างตัวท้ายเรืออะไรนะ
ขาวไหมขาวไหม สว่างไหมสว่างไหม ไม่แสง
ทะเล
ไม่
มันสว่างไหมตอนถ่ายอ่ะ
อ๋อแสง
ทะเลมันขาวมะทะเลมันขาวมะ
เออ เออเออ
ก็ถ้าแบบแสงยังไม่ตกก็ขาว
อ่า
ใช่แบบน้ำก็สีฟ้าสี turquoise อะไรอย่างเงี้ย
ในในในฐานะฉลามสอนเขาว่ายน้ำไหม
เออ เออ
เพราะว่าเป็นอยู่แล้ว
อ่า
เออ
ใช่
แล้วเออไม่ไปจะเป็นทุกท่าเลยไหมทุกท่าว่ายน้ำ
ไม่ ไม่ใช่แล้วว่ายเป็นอยู่แล้วแล้วแฟนคลับเอารูปที่ผมไป ว่ายน้ำอ่ะ
เออ
ไปบอกเหมือนตะภาพน้ำ <laughs> ผมแบบว่าเหมือนตรงไหน
ไม่ไม่เหมือนสภาพนะเขาบอกเหมือนอึ่งอ่าง
อะไรนะ
หนักกว่าเดิมเลย
อะไรนะ
ตัวได้ดีมาก
อึ่งอ่าง
เออ
ตัวได้ดี
ไม่เราไปพูดกับเขาไงว่าเราเป็นอึ่งอ่างเลยไม่ได้หรอ
อึ่งอ่างกระปี้กระปอกระปี้กระ
อ่ะเราเราอยากว่ายท่าไหนเราอยากว่ายท่าไหนได้เขาสอนอยากให้เขาสอนท่าไหน
เป็นผมชอบท่านี้มากตอนเรียนตอนเรียนว่ายน้ำว่ายไม่ค่อยได้
เออ
ผีเสื้อสมุทรเหรอ
ไม่ผีเสื้อเฉยๆหนูไม่มีสมุด
ผีเสื้ออย่างเดียว
ผีเสื้ออย่างเดียว
เสื้ออย่างเดียว
อันนี้เกิดภาคใต้จริงปะเนี่ย เกิดภาคใต้จริงปะเนี่ย
ผีเสื้อครับ ผีเสื้อ
เออท่านี้มันต้องใช้กล้ามแขนเยอะนะ
ที่มัน
ใช่มันคือการแบบกระพือทุกอย่าง
ลูก อ่า
แต่พี่อยากรู้ว่าถ้าให้คะแนนคุณวิลเลียมพี่เอให้กี่คะแนน
เพราะเขาไม่ค่อยได้เห็น
ใน
เออเพราะเราไม่เห็นไง
ในเรื่องไหนครับ
หุ่นเขาอะที่เราเราแบบ
เออเรื่องหุ่นถามตรงๆเขาไม่ค่อยได้เห็น
ความสมบูรณ์แบบ
จริงๆเขาหุ่นดีอยู่แล้วทุกคนเห็นในซีรีส์ Tempo ไหมล่ะ
เออ
เห็นไม่ทัน
เห็นไหมชัดอ่ะ
มันได้แค่สามวิเอง
เห็นไม่ทันนะพี่เอส
ก็ลองไปดู อี พี เก้าเอ่อ
เออ
มันอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วไงเพราะ
เลาะ
และรีวิวสักนิดนึงได้ไหมล่
ตอนเทมโปมันถ่ายมานานแล้ว
อะไรนะครับ
ะนิดเดียวเออ
หุ่นเขาดีอยู่แล้วแต่เขาแค่แบบเขินๆอะไรอย่างงี้ใช่ถ้าแบบคนเห็นเยอะแต่ถ้าผมเห็นไม่เป็นไร
อ่ะ
อ่าอย่างเวลา
โอเคเอาเป็นว่าพวกเราไม่มีโอกาสได้เห็นโอเคทุกคนค่ะ
ใช่ไม่มีโอกาสได้เห็นหรอกครับ
อย่างเวลาไปด้วยกันมันได้ใช้เวลาด้วยกันมันเป็นยังไงบ้าง
อุ้ย
อะไรนะครับ
อย่างเวลาไปด้วยกันมันใช้เวลาด้วยกันมันเป็นยังไงบ้างมันแตกต่างจากทำงานยังไง
มันเป็น quality time อ่ะ
ใช่เพราะว่าด้วยความที่เวลาเราเราพักอะครับมันคือแบบทริปที่พักจริงๆเพราะว่าปกติเราจะแบบว่า
อืม อืม
fix เวลามากสมพอสมควรว่าเราจะไปนี่ไปนี่ไปนี่ซึ่งเหมือนแบบทริปนี้เราแบบว่าเราหย่อนหลายๆอย่างครับแบบว่าจะนอนตื่นสายก็ได้แล้วก็ว่างก็ไปนี่ไปกินข้าวกันแบบพี่เอสมีร้านที่แบบว่าอยากจะพาอยากจะพาไปกินเหมือนเป็นร้านขึ้นชื่อก็พาไปกินก็แบบว่าเหมือนใช้
ใช่ อืม
spend time ด้วยกันส่วนใหญ่ครับ
อ่ะจริงๆใครเป็นคนคิดแผนหมายถึงว่าจะไปตรงนี้
เออว่า
จริงๆไปครั้งเนี้ยไม่มีแผนเลยนะ
ใช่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 
หมายถึงว่าแบบทริปนี้ไม่เหมือนทริปอื่นที่แบบว่าเราเราต้องแบบตื่นตอนนี้แล้วไปกินอันนี้อันนี้อันนี้อะไรเงี้ยเราแค่แบบมีแผนในหัวว่าเอ้ยเดี๋ยวเราต้องเราจองเรือไปก่อนเพราะว่าเราอยากล่องเรือกันเราก็จองเรือเรามีในหัวว่าแบบอยากขี่เจ็ตสกีก็แค่นั้นเลยแล้วถึงเวลาก็แบบปล่อยตาม feel แล้วก็ไปท่าเรือให้ทันเวลาอะไรเงี้ยเพราะว่า
ใช่
เราแบบไม่อยากรีบคือครั้งเนี้ยไปอ่ะคืออยู่กรุงเทพอะทำงานเยอะกันอยู่แล้วยิ่งเราก็ยิ่งทำงาน เยอะแล้วพอมาอยู่นู่นอ่ะก็ได้พักจริงๆก็คือพักจริง
ก็คือน้องลูกเอสตามใจพี่วิลเลียม
ๆเราตามใจกันละกันดีกว่า
อ่า
ใครใครเสิร์ฟใครมากกว่ากัน
ใครเสิร์ฟใครมากกว่ากัน
เออใครเสริมใครมากกว่ากัน
ทริปนี้เอาทริปนี้เอา
ทริปนี้เหรอ
ทริปนี้เหรอ
ผมว่าพอๆกัน พอๆกันพอๆกัน
ต่างคนต่างดูแล
ใช่แล้วก็ดูแล
แต่ล่าสุดงาน
อ่ะล่าสุด
อ่ะเรากลับมาเล่นสงกรานต์กันต่อ
เล่นน้ำเล่นน้ำกันต่อ
สงกรานต์เป็นยังไงบ้าง
มีล่าสุดกว่านั้นอีก
ยังยังไม่จบที่โน่นมาเล่นน้ำต่อที่นี่
อ่ะ
อ่ามาเล่นน้ำต่อ
ยังไม่หลุดจากน้ำตอนนี้
อ่
เออ
ใช
า
่
อ่ะเล่าสิคะพี่เอสสงกรานต์มันเป็นยังไง
อาการมันเป็นยังไง
อยากเล่าก่อนหรือว่าให้พี่
บ้างคะ
อยาก
ถามเลย
ก็สงกรานต์ก็มีออกไปเล่นน้ำครับผมเพราะว่าเราชอบสงกรานต์มากคือเราเราชอบเล่นน้ำอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอแบบสงกรานต์ก็เป็นเทศกาลที่เราตั้งหน้าตั้งตารอ
ใช่
ใช่แล้วก็ปีนี้แบบเอ่อมีน้องไปด้วยหลาย ๆ วันเพราะว่าปีที่แล้วเราก็แบบมาเล่นน้ำแบบกุ๊กกิ๊กกันแบบว่าสไตล์แบบว่าเด็กประถมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
โอ้เด็กประถมเลยเหรอ
เป็นมต้นหรือมปลายก็ยังดีกว่าเลยครับ
อ้าวก็มาเดินแบบสยามสแควร์ตามแบบวัยรุ่นสยามอะไรอย่างเงี้ยปีที่แล้วใช่แต่ว่าแบบพอมาปีเนี้ยเราก็จะแบบอ่าเราก็โตขึ้นเนาะเราก็
ไปเปิดหูเปิดตา
ไปตื้นหน่อยไปตื้นหน่อย
เปิดหูเปิดตาใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างตอนที่พาน้องเขาไปต้องบอกน้องเขายังไงบ้าง
เออจริงๆ สนุกคือเราเล่นกันวันที่หนึ่งกับวันที่
สาม
ตรงตรงจมูก
กี่วันเล่นกันกี่วันก่อน
หนึ่งกับสาม
ตรงจมูกตรงจมูก
อะไรอ่ะ
ไม่มันมันมันเป็นเงาเฉย
เป็นเงาลูก
มันคือไฮไลท์ลูก
อ๋อ
ไม่หน้ามัน glow เฉยมีอะไร
แค่เป็นห่วงแค่เป็นห่วงเราคิดว่าเออมันแบบว่าเออใช่ไหม
แล้วไปแกก็ shot feel กลับมา
ฝั่งนู้นไม่ไหวแล้วนะฝั่งนู้นอะ
มาด้วยกันไม่
มากับเรามากับเรา
ฝั่งนู้นก็มากับเรา
แซว
มากับเราเหมือนกันเดี๋ยวกลับรถคันเดียวกัน วันแรกเป็น
อุ้ยรถรถอยู่คนได้เยอะเนาะ
โอเค เอาเป็นไงบ้างวันแรกมันเป็นยังไงบ้างพาน้องเด็ก
ไป
ก็สนุกดีครับผมก็จริงๆมันเป็นที่ที่ผมไปอยู่แล้วเพราะว่าเออก็เป็นแบบ เป็นใจกลางเมืองใช่คือเราแบบเราไม่ได้อยากไปไหนช่วงสงกรานต์เราก็อยากอยู่กรุงเทพเพราะว่าแบบจริงๆผมว่าเล่นน้ำที่กรุงเทพมันสุดแล้ว
เมือง
แล้วก็ปีเนี้ยเราก็แบบคุยจริงๆคุยกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าเราต้องไปด้วยกันสงกรานต์เราต้องไปด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ไปด้วยกันจริงๆอืมก็ยิ่งสนุก
อ่ะวิลเลี่ยมเป็นไงพอไปกับน้องพี่เอสเป็นไงบ้างเรา
ก็จริงๆอ่ะปีที่แล้วผมคุยใช่เหมือนที่คุยบอกพี่เวบอกว่าอยากไปมากแต่ว่าด้วยความที่อายุเรายังไม่ถึงด้วยเราก็เลย
ถ้าอยากไปมาก
อยากไปมาก เราเราก็เลยอ่ะหย่อนลงมาเป็นสยามแล้วกันอ่าที่แบบว่าเราสามารถเข้าได้สามารถจอยๆได้แต่ว่าพอมาถึงในตอนที่เราโตขึ้น
อ่า
โตขึ้นแล้วกัน
ผ่านเกณฑ์แล้วอ่ะ
เราก็อยากจะแบบว่ามีสังคมมากขึ้น เราก็อยากจะไปเอาไปเจอเพื่อนพี่เอสด้วยไปเจอหลายๆคนไปเจอเพื่อนในวงการแล้วไปเจอเพื่อน
อ่า
คือเจอหลายคนมากแล้วก็สนุกมากเพราะว่าผมเป็นคนชอบเล่นน้ำอยู่แล้ว
เขาพาเปิดหูเปิดตายังไงบ้าง
ปรุปตาไงบ้างเออ เออ
มันวาวไม่รู้มันวาวไหมคะ
เอาภาพที่เอาเอาเอาภาพที่คิดเมื่อกี้
เออ เดี๋ยว
มันเป็นยังไงพี่อยาก
ที่กำลังคิดอยู่เมื่อกี้ว่าเปิดหูเปิดตา
เออเออหลายรอบอะลูก
เออ
ก็ เต้นมันดีครับ
เออ
ใช่ก็ได้เจอศิลปินด้วย
เออ
เราก็เป็นศิลปินลูก
เราก็เราก็เข้าเต้นเหมือนกัน
ศิลปินที่
ลืมตัวไหม
อีกแบบหนึ่งอะไรนะ
เราก็เป็นศิลปินเหมือนกัน
เราเป็น T-Pop นะ
เอ่อศิลปินอีก
กลุ่มหนึ่ง
กลุ่มหนึ่งครับที่ไม่ใช่ผมแล้วกันนะ
แต่ประเด็นมันอยู่ที่
เจอเพื่อนเพื่อนศิลปิน
อ่า
เออแต่แต่
เป็นไงบ้างไปเจอแก๊งเพื่อนเขาอย่างพี่ต้าอู๋
พี่อู
เขาฝากข้อความมาหาด้วยนะ
นี่เจาะจงเลยเป็นพี่อู
พี่โอคือ ตื่นยังตอนเนี้ย
ตื่นร้องเพลงอยู่
โอ้ย
อ๋อตื่นแล้วเนาะโอเค
เพลง
มีงานจ้างมีงานจ้าง
โอเค
พี่อูนะคือ เขาอยู่ตรงนั้นอ่ะ กล้องหนึ่งปากพูดไม่หยุดเอ๊ะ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 อะไรเงี้ยเอ๊ะเรียกไม่เรียกอย่างเงี้ยตลอดเวลาตลอดเวลาแล้วเขาแบบว่าจูบเลยจูบเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาตลอด
ได้ยินด้วยเหรอ
เขาทำงี้ตลอดตลอดเวลา
เราทำมาเขาจุ๊บเลยจุ๊บเลยทำมา
เออไม่ได้จูบครับแต่ว่าแต่ว่าแต่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ
ไม่
ไม่ ไม่อ่ะเดี๋ยวผมจะมาแก้ต่างให้ทุกคนเอง
โอเค
คือคลิปนั้นน่ะเป็นคลิปที่ไม่ได้จุ๊บ
อ่า
แต่พีเอสเขากัดหูผม
อ๋อ
เฉย
เออ
คลิปที่เขาถ่ายอะนะ
ๆที่พี่อูถ่าย
หรอ
ใช่
เอ้า
อ้าวอ้าว
อะไรไม่รู้
ผมจำได้เลย
เออ
ไม่รู้ไม่ได้ดูคลิปนั้น
เออ
แล้วเรากัดหูเขาไหมเราไม่ได้ถามดูคลิปเรากัดหูเขาไหม
แล้วกระดูกเขาจริงไหม
ไม่รู้
เอา
ใครจะไปกัดหูบ้าเหรอ
อ้าว
แต่ในคลิปมันกัดหูจริงๆนะ
เนี่ยเขาบอกมา
ใช่ไหม
หูแดงๆแล้วเนี่ยยังเป็นรอยอยู่เลย
ใช่ใช่
อ่า
โอ้โห แปลว่ากัดแรง
พี่เอสแล้วตอนนั้นอะสิ่งที่พี่เอสจำได้คืออะไร
เออได้ยินอู๋ได้ยินพี่อู๋พูดว่าอะไร
ไม่รู้แต่นี้จำได้ว่านัดกับคงเซล
ใช่
เออแต่ว่าพี่อู๋อ่ะพี่อู๋แวะแวะแวะไปเรื่อยนี่ไม่ได้ฟัง
ไม่ไม่ตอนนั้นอะคลิปนั้นอะเขาบอกว่าพี่เอสกัดหูเขาแล้วในภาพของพี่เอสคืออะไรอะ
กัดหูผมจำไม่ได้
อ่ะแล้วแล้ว
เออ
แล้วจำอะไรได้
แล้วเราทำอะไร
แล้วคิดว่าทำอะไร
ทำอะไรมันถ่าย
เออเราทำอะไร
จำจำได้แค่ตอนเติมลิฟต์
เอา
ฮะ
ตอนอะไรนะ
เติมลิฟต์เติมลิฟต์
เติมลึก
เติมลิฟต์คือยังไงคะ เติมลิฟต์คือยังไง
อ่ะขยายลิฟต์
เออ
หรือเติมลิฟต์
ขยายหน่อยเติมลิฟต์
อธิบาย
เออมันเติมลิฟต์ยังไง
เติมลิฟต์ยังไง
ลืมไปเลย
แล้วแต่งหน้าไปด้วยเหรอ
เออเติมลิฟต์ยังไง
ไม่ใช่ คือด้วยความที่ผมอะ วันแรกเลยที่ไป
เออ
ครับก็ไปแล้วก็ไปที่เดียวเขานี่แหละเขาชวนไปแล้วก็ก็ไปแล้วก็ผมอะอยากเติมลิฟต์คือตอนแรกเขาเติมอยู่แล้วผมก็อยากเติมลิฟต์เหมือนกันซึ่งผมอะก้มเติม แล้วผมรู้สึกว่ามันนิดมันนิดเดียวใช่ไหมแล้วด้วยความที่ผมอะเออก็คงไม่ได้คิดอะไรมากอะไรเงี้ยก็เลยจับแล้วก็
เออ
โอ้
ไม่แต่ มันปกติแบบ
อ่า
คนรู้จักกันอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งไม่
แบบนั้น
พี่ไม่ทำ ผมไม่ทำแบบนี้
เยี่ยมรู้จักพี่ไหมเอสรู้จักพี่ไหม เอสเมื่อกี้ไม่รู้จักเลย รู้จักเอสไหม
ไม่รู้จักใครรู้จักเป็นคนเดียว
แล้วตอนเติมลิฟต์อะเราแล้วลิฟต์มันติดเราไหมตอนที่เขาเติมให้เราอะ
ติดอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนมีพี่เติม ให้เรา
เออ
เออแล้วพอน้องเห็นเราเติมแล้วเอยอยากเติมบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช
อ่ะกลับมาเรื่องที่ต้าอู่เราได้ยินที่ต้าอู่พูดเหมือนที่วิลเลียมได้ยินไหม
่
จุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บ
จุบเลยจุบเลยอ่ะ
จำไม่ได้
เออ
เมื่อกี้เปิดคลิปไหม
โอ้โห
เดี๋ยวนะพี่เอสทำไมตอนนั้นความจำเธอหายไปไหน
มีหลักฐานวะ
เออ
มันวันแรกไงเราเที่ยวตั้งหลายวัน
อ่า
วันที่สาม
ใช
เอาแล้ว
วัน่ที่สามที่
เอ้ยเดี๋ยวนะคลิปมัน
ไม่ไอคลิปไหน
อ๋อคลิปที่
ไอคลิปอะมันไม่ใช่วันแรกค่ะคุณ
คลิปมันคือวันที่สาม
อ๋อเออคลิปไม่ใช่วันแรก
อ๋อใช่
เออแต่ที่เติมที่วันแรก
อ๋อ
อ่า
เออ
แต่เธอจำวันแรกได้แต่เธอจำวันที่สามไม่ได้
จำ จำได้จำได้แค่วันแรก
วันที่สามภาพมันตัดหรือว่าไงลูกหรือว่าคนมันเยอะเบียดมันเบียด
ไม่ไม่เพราะวันที่สามอ่ะเขาไปจากอีกที่นึงมาเขาไปเจอเพื่อนมา
เราเดินทางหลายหลายหลายที่
อ๋ออันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านมาแล้วพี่ต้าอู่ฝากมาถามว่า
ใช่
เดี๋ยวได้ขอบ้านไหนครับไปเลยขอ
พี่ต้าอู่
เต้าหูเต้าหูมันฝาก
ไม่ต้าอู่เมื่อกี้ไป
ต้าอู่
มา
เมื่อกี้ไปงานต้าอู่
พี่อู๋ถามเหรอ
เออพี่อู๋
ใช่พี่ต้าอู่ฝากมาถามว่า
จริงหรือเปล่าขอโทรเช็คก่อน
อ้าวเอาไหม
เอามีคลิปนะ
เขามีคลิปเดี๋ยวเอาเอาคลิป
ไม่คิดนะ
มีเหรอ
เลยเออมีคลิป
ไปมาเมื่อกี้
เอออ่ะ
มาส่ง
พี่ต้าอู่ถามว่า
โอ้อยากอยากรู้เยอะซะด้วยอ่ะครับ
ต้าอู่ถามว่าเพื่อนกูเป็นอะไรทำไมยืนด้วยเองไม่ได้
เออ
เป็นเป็นนักเป็นนักเข้าไปน้ำแข็งแรงอยู่ดีๆอยู่ๆก็อ่อนแอ
ทำไมตอนนี้ต้องมาเหนื่อย
อ๋อ
เปี้ยยืนไม่ไหว
เอาจริงนะคือต้องแก้ต่างก่อนว่าวันที่สามอ่ะนี่อยู่ เอส ทู โอ แล้วไปหาไปหาวิลเลียมที่ X เพราะว่าวิลเลียมเมาแล้วด้วย
ทีหนึ่ง ไม่ใช่วินไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่น้องน้องกำลังจอยกำลังเหนื่อยกำลังจอยกับเพื่อน
เอาจริงคือก็ก็ไม่ได้เมาหรอกเพราะว่าจริงเราก็แบบ joy
ๆเราเต้นเหนื่อยเพราะเราเป็นสายเต้น
ไม่
เออ
ๆเพลงมันเยอะเพลงมันเยอะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
มันเลยแบบ
ใช่แต่ว่า
สนุก
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือไปหาอยู่แล้วตั้งใจไปหาเพราะว่าเรา เอส โอ เราเราก็ออกมาก่อนอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ตั้งใจไปหาแบบคือพอมาหาปุ๊บเราก็อยู่ด้วยกัน
ครับ
เหมือนแบบเป็น feel แบบไม่ได้เจอกันนาน แต่ว่า
ตอนแรกก็เจอวันที่สามไม่เจอกันนาน
เออเป็น feel เออเป็น feel แบบไม่เจอกันนานคิดถึงกันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ก็
ใช่ด้วย
ไม่
อะไรวะ
แล้วไม่
อันนี้เมาแดดเหรอเมาไฟ
เมาไฟเมาเสียงตอนนี้เมา
โอ้ยเมาไปเลยเมาคำถามมาก
มึนไปหมดทุกอย่าง
เป็นคำถามเยอะมากตอนนี้
อ่ะต่อต่อต่อทำไมทำไม
อ่าพี่เอต่อพี่เอต่อ
ก็จริงๆคือภาพที่ออกไปอ่ะคือเหมือนแบบเราแบบยืนไม่ไหวใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเรายืนไหวเราแค่รู้สึกว่าอ่าเราก็เป็น feel แบบเรากอดกันเป็นปกติอยู่แล้ว
มันหนาวหรือเปล่า
อ่ะหยุดไม่ใช่หยุดกันหยุดก่อนเมื่อกี้ภาพที่ออกไปแล้วเราเห็นได้ไงเมื่อกี้บอกเราไม่เห็นภาพ
เห็นปกไง
โอ้โห
พี่เอ
โอเคโอเคเออ
พี่เอ เขาหลอกหมดแล้วเนี่ย เขาหลอกหมดแล้ว
เจ็บไหมล่ะ
เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่นะ
ไม่เจ็บโอเคโอเค
ถ้าเขาทำตอบ
อ่าโอเคก็คือ
อืมไม่คือเราก็พยุงกันเราก็กอดปกติอะไรอย่างงี้คือเราสนิทกันไงคือคนที่สนิทกันเราทำเราก็กอดปกติอยู่แล้วใช่อย่าคิดอะไรมาก
พี่ตีอยากสนิทด้วย
ไม่รู้จักกูขึ้นมาทันที
พี่พี่อู๋เขาบอกว่าเขาหมั่นไส้
เออเขาฝากมาบอกว่าเขาหมั่นไส้
เออเขาฝากว่าเพราะหมั่นไส้
มีอะไรจะบอกเขาไหม
อ่ะทิ้งท้ายหน่อยลูก
แหม
คู่เขาว่า
มัน มันไส้ละคู่เขาล่ะ
ไม่ไม่พี่ถามพี่อู๋ว่าหน้าเวทีเขากระซิบอะไรกันเพราะว่าก็เจอกันทุกวันทำไมต้องกระซิบหน้าเวที
เรามีเรื่องคุยกันเยอะ แล้วเสียงมันดังเวลาเราคุยเราก็ต้องคุยกันใกล้
ไม่คือแล้ว เออใช่ ใช
ไม่อันนี้หมายถึงต้าอู่กับออฟโรด
่
เขากระซิบกันบ่อยคู่นั้นอ่ะ
อ๋อ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาเลย
มีพิรุธ
เรามีด้วย
เอาเลย
เออ
มีอะไรฝากบอกไหม
ทำไมมีแต่อะไรเข้าตัวตอนนี้
เอาฝากบอกพี่อูหน่อยไป
ฝากบอกพี่อูหน่อยเขาสงสัย
อ่ะเพื่อนสนิทคุณ
เออมีอะไรอยากถามพี่อู๋ไหม
เออ จริงๆผมไม่ค่อยได้เจอพี่อู๋นะ
เออ
แล้วถ้าเจอครั้งนี้เป็นไงอ่ะไม่เจออีกเลย
คือ เราเจอกันแป๊บเดียวแล้วพี่อู๋ก็หายไปแล้วได้ข่าวมาว่าแบบเออไปนอนหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทำไมต้อง
อืม
เขาบอกว่า entertain ลูกค้าชอบแบบว่า
เขาอยู่ทั้งคืน
ลูกค้าชอบบนเวทีก็ได้ข้างล่างเวทีลูกค้า
เขายืนหนึ่งเลยนะ
วันสุดท้ายที่ไปเพอพี่อู๋ชวนนะ
อ่า
เออ
แต่เจอพี่อู๋แป๊บเดียว
เออ
หลังจากนั้น
ออกมาเก็บภาพเสร็จแล้วไปเหรอ
พี่อู๋ไปแล้วแป๊บนึงแล้วเขาก็แบบ
พี่อูมีคลิปแน่นนะ
sleepy แล้วเรียบร้อย
พี่อูเขามีคลิปเราแน่นนะ
ถ่ายไปตอนไหนไม่รู้
อ๋อโอเค
ใช่
โอเคนะ
วิลเลี่ยมไม่บอกเลยพี่พี่อู๋เหรอ
อ่ะบอกทิ้งท้ายหน่อยเขาหมั่น
อะไรนะครับ
อ่ะฝากบอกพี่อูหน่อย
คู่เราแล้วเราหมั่นคู่เขาไหม
เป็นไงครับกับการ
เขาหมั่นใจคู่เราอ่ะ
เขาบอกว่า
เออ
อ่ะทิ้งท้ายลูก
บัตรไฟคู่เธอแล้ว
แหมคู่ตัวเองตั้งแต่วันแรกนะผมเห็นแล้วว่าพี่อู๋อยู่ข้างบนแล้วก็กอด
เออเออ
กอดกอดหัวพี่ออฟโรดอย่างเงี้ย แหมคู่ตัวเองก็ไม่เบา
โอเค
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ